นี้นะคะเป็นภาพเก็บตกนะคะ ที่คณะของเราได้มาพบเจอกันนานๆเจอกันที Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ค่ะ พี่แดง พี่แดงโชว์หน่อย คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่นี่ค่ะ ร้านอิงนา อยู่ในอำเภออู่ทองนี่เองค่ะ วันนี้คณะของคุณครูก็มากันหลายท่านมากเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนของคณะเราคือกลุ่ม Kru Young Happy ค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมท่านพี่นะคะ ซึ่งเธอป่วยแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล แล้วคณะเราก็เลยถือโอกาสนัดหมายกันมาสวัสดีปีใหม่มาร่วมกิจกรรมกันที่นี่ค่ะ อิงนาค่ะ ไปร่วมกิจกรรมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้อาหารจากร้านอิงนาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ มาร่วมรับประทานอาหารกับคุณครูนะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ คณะของเราเมื่อพบเจอกันก็จะต้องมีการถ่ายภาพ ร่วมกันนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ แลกเปลี่ยนของขวัญของฝากซึ่งกันและกันนะคะ สนุกสนานมากเลยนะคะ กับของขวัญที่ได้มาร่วมสนุกกับคุณครูตอนนี้เลยนะคะ
ก็นี่ให้พี่แดง พี่แดงเขาจองสีฟ้าไว้ อ่า แล้วหนูเอาสีอะไร
สูตรได้แล้ว
ขอสีฟ้า
ใครรับเขียวไหมคะ รับเขียวไหมคะ
ใครรับเขียวคะอ่าใครสีเขียว อ่า สีเขียว อ่า แล้วก็ สีเขียว ยังมีสีส้มอีกนะคะ ไทย พี่ไพ อ่าหนูเอาอะไรคะ เขียวอ่าเขียวค่ะ
ปีนี้สีเขียวเป็นสีมงคลนะคะ
เลยค่ะ ทุกคน ทุกคนโชว์หน่อยนะคะ โชว์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปถ่ายดูกล้องออฟ
กลัวลนแตกอ่ะ
กล้องมองวิดีโอ
อ่าดูพี่แดงเลยว่าพี่แดงยังเอาเลยเห็นไหมล่ะเออ
ฮะ
ค่ะ ตอนนี้คณะของพวกเรานะคะ ก็จะเริ่มสับสนแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าจะ มองกล้องไหนดีนะคะ ดูคนถ่ายใส่เสื้อสีฟ้าสิคะ นั่นน่ะ เธอแกล้งค่ะ พวกเราก็เลยงงกันไปหมดเลยค่ะ จะไปทางไหนดี ลองติดตามเลยค่ะ
พี่เป็นคนว่านอนสอนง่าย พี่แดงไม่ยอมทำ
อ่าไปเร็วๆนะกล้องวิดีโอเขาตามตูดอยู่นั่น
แหม
อ่ะ ถ่ายจันยาด้วย
ใส่แล้วมือกลับไปด้วยนะเดี๋ยวช้าง
พี่ไพพี่ไพ พี่ไพ ทางสุดท้ายอะทางสุดท้ายเอื้อมมันหายไปไหนวะ
เต้เต้จับสองมือเลยแมวแม่
อาเจเจ โอเคค่ะ
ไม่อยู่แล้ว อ้าว มีมีมีค่ะ ค่ะสวยด้วย ข้างในก่อนข้างในเผื่อ สวยด้วยค่ะ
แดงพี่แดงโชว์หน่อย พี่แดงได้อะไรคะยกหน่อยค่ะ
ขวัญปีนี้ค่ะ
ของ อะของ
ไอ้นั่นไงที่สการสการมอนไอ้นั่นไงที่สการสการมอน
เพื่อนๆตอนนี้นะคะ คุณครูก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยคุณครูจะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ที่นี่อิงนา